係等佢完成晒
ไอคอนสละสยามนะคะ
翻嚟，佢有個退件嘅資料㗎嘛。
โซนของกินนะ อาหารการกินนะ ขนมของฝากประมาณนี้นะ
買唔買啲？我我喺七十一見到嗰啲。
จุดตลอน จุด ตลอนกรุงนะคะ จะไปดูซิว่าเขามีอะไรกินกันบ้าง แอบส่องนะคะแอบส่องตลาดน้ำ หน้าสุขสยามนะ ชื่อตลาดนะ ตลาดน้ำท่าสุขสยาม ของกินเยอะนะคะทุกคน บาร์บีคิวบาร์บีคิว
เมืองสุขสยาม has opened a dining area on the U G floor.
ตลาดในไอคอน สยาม
Please come to the U G floor.
诚邀大家上雍基城用餐。暹罗乐城在雍基城开设了用餐区，谢谢。
เมืองสุขสยาม has opened a dining area.
สุขสยามนะคะ ตลาดสุขสยาม ของกินเยอะนะคะนักท่องเที่ยว เอาซื้อหนีเย้ามาหาซื้อ เอาซื้อหนีเย้ามาเขาก็สั่งว่า อร่อยคุณกินไหมคุณเอาไหมประมาณนั้นเนาะโอ้กุ้งนะ เลือกได้นะคะขีดละหนึ่งแปดศูนย์นะคะ หนึ่งแปดศูนย์บาทนะคะนี่ยำนะ คึกคักนะคะมีทุกโซนให้เลือกนะ เราจะกินอะไรเราก็เลือกเอาเลยนะคะอันนี้ต้มเล้งนะคะ ต้มเล้งนะ สามสามศูนย์นะคะนี่หอยนะอาหารทะเล คน จระเข้มันปาดน้ำตาเวลากินเหยื่อ เป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ จระเข้นะคะทุกคนจระเข้นะ เนื้อจระเข้นะ ตรงนี้ขายเนื้อจระเข้นะคะ เรายังไม่เคยลองนะ ไม่เคยลอง มาเห็นจระเข้นะ นักท่องเที่ยวจีนจับกล้องกันเป็นแถวนะถ่ายจระเข้นะ โซนนี้ก็ขนมหวานนะขนมหวาน ขนมมีน้ำนะเราไปโซนของกินดีกว่านะ ชอบดูของกินไหมคะ ท่าสุขสยามนะคะตลาดน้ำท่าสุขสยามนะคะ หาซื้อหนาวซื้อนี่แย่ผู้แย่หาซื้อหาซื้อนะ ตอนนี้ช่วงนี้ห้าโมงนะคะห้าโมงสิบเอ็ดโมงเนาะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคน หมึกตัวใหญ่ๆนะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว โอ้ขนมบ้าบินนะ น่ากินมากเลย ขาหมู ข้าวขาหมู อือหือ ห้าร้อยบาทนะ ปูนะปูเนื้อแน่นๆตัวนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะสามร้อยสองร้อยประมาณนั้นเนาะราคาเนาะ ราคานักท่องเที่ยวนะ นี่จะขาหมูนะคะขาหมูคากิประมาณนี้เนาะ น่าทานมากนะทุกคน เย็นๆฉ่ำๆนะคะแตงโมนะ โอ้ยอันนี้น่าทานจัง นี่น่าทานมากนะ ไส้กรอกชีสนะคะ เรนโบว์นะ ก๋วยเตี๋ยว นี่น่ากินจัง อืมน่ากินมากเลยทุกคน เรียกอะไร พิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้นะคะ พิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้นะน่ากินมากนะหนึ่งห้าศูนย์นะคะหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์นะคะอันนี้ผัดไทยนะคะ เดินถ่ายคลิปนะคะทุกคน เดินถ่ายคลิปไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปกินมันก็กินหมดทุกอย่างไม่ได้นะคะทุกคนแต่ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะ <laughs> ดองดองนะคะทุกคนของดองนะ อืม ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่เนาะสองร้อย อันนี้ข้าวนะคะข้าวผัด สับปะรดนะคะทำจัดอย่างสวยๆนะคะ ทุเรียนทุเรียน ดูช้างนะคะ ดูเสร็จแล้วนะคะเราจะมาดูช้างนะคะสัญลักษณ์ประเทศไทยนะชอช้างวิ่งหนีนะคะ โอ้ยใครจะกินรังนกไหมคะเนี่ยรังนกนะคะรังนก ตรงนี้เขาจะมาถ่ายเช็คอินกันเยอะนะคะนี่ โอ้ ตลาดน้ำสุขสยามนะคะกระด้งกระด้งนะคะ ใครจะบินอยากจะบินมาเอากระด้งไปบินได้นะคะ พี่น้องนักท่องเที่ยวเขาจะมาถ่ายตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ของไอคอนสยามนะ มียักษ์อยู่ข้างหลัง มะเฟืองน้อยหนา มะเฟืองมะไฟ เป็นของเป็นอาหารเป็นผลไม้บ้านเราเนาะทุกคนเนาะ สวยไหมคะทุกคน มีงานนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ เราจะถ่ายรูปบ้างนะ เราจะเอาสิบนาทีเราจะถ่ายรูปบ้างนะคะตรงนี้รูปสวยนะน่าจะถ่ายรูปสวยนะ นี่ชอช้างวิ่งนี่ เราจะไปซุ้มตรงนั้นนะคะบรรยากาศสวยๆเนาะ ที่นี่คือไอคอนสยามนะคะทุกคน มาเดินเที่ยวเดินชมได้นะเงินน้อยเงินมากก็มาได้เด้อ เงินน้อยเงินมากก็มาได้นะคะเรามาเดินเล่นเนาะกินทุกอย่างสองอย่างก็โอเคแล้วนะ นี่ ทำให้คนในนี่นะคะตรงนี้นะ ทำให้คนเดินนะคะเป็นภาพเป็นภาพบรรยากาศสวยๆนะ เนี่ยค่ะเรือนะ เรือขนดอกไม้ไปส่งที่ไหนหนอ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวจะไป